สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อเพ่งนะครับ เป็นเหรียญระยองที่ดี แต่คนยังไม่ทราบประวัติกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อเพ่งรุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด พร้อมกับเหรียญน้ำเต้านะครับ น้ำเต้าหลังเรียบของหลวงปู่ทิมนะครับ น้ำเต้าหลังเรียบของหลวงปู่ทิมปี ศูนย์แปด เรียกได้ว่าปลุกเสกพร้อมกันเลยก็ว่าได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ปลุกเสกเดี่ยวเดี่ยวนะครับ โดยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ โดยพระชุดนี้นะครับ อาจารย์เชยวัดละหารไร่นะครับ ท่านได้เป็นธุระนะครับ เอาไปสร้างนะครับ ไปปั๊มนะครับ พร้อมกับเหรียญน้ำเต้าหลังเรียบปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ พร้อมกับเหรียญน้ำเต้าปี สองพันห้าร้อยแปด เหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ แต่จะมีเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ลักษณะเดียวกับเหรียญน้ำเต้าของหลวงปู่ทิมนะครับ ที่เป็นหลังนูน อันนั้นก็คือสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหมือนกันนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหมือนกันนะครับ อาจารย์เชยก็อีกแล้วครับ ที่เป็นธุระให้หลวงพ่อศิลป์นะครับ ไปทำเหรียญรุ่นนี้มา แล้วก็ปลุกเสกพร้อมกัน แล้วก็แยกกันเสก แยกกันแจกนะครับ เหรียญรุ่นนี้มาแจกที่วัดละหารใหญ่นะครับ มาแจกที่วัดละหารใหญ่ หลวงพ่อเพ่งก็จะมีอยู่สอง สองปีนะครับ คือปี สองพันห้าร้อยแปด กับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหมือนกับเหรียญน้ำเต้าเล็กของหลวงปู่ทิมเลยนะครับ เหมือนกับเหรียญน้ำเต้าเล็กของหลวงปู่ทิมเลย วิธีแยกระหว่างเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กับเหรียญปี สองพันห้าร้อยแปด ก็คือบริเวณใกล้ๆหูเหรียญนะครับ หูเหรียญจะเล็กนะครับ หูเหรียญของปี สองพันห้าร้อยแปด จะเล็ก และมีลักษณะไม่สมส่วน มีลักษณะเป็นเว้านั่นเองนะครับ ลักษณะเว้านะครับ จะเว้าเล็กนะครับ จะเว้าเล็ก ส่วนปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ห่วงจะกลมค่อนข้างได้สัดส่วนกว่านี้นะครับ จะกลมค่อนข้างได้สัดส่วนกว่านี้นะครับ แต่เหรียญปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ จะมียันเล็กกับยันใหญ่ ส่วนด้านหน้าเป็นบล็อกเดียวกัน ส่วนด้านหน้าเป็นบล็อกเดียวกัน ตัวตัดที่เว้าก็เป็นตัวตัดตัวเดียวกันนะครับ เป็นตัวตัดตัวเดียวกัน แต่ด้านหลังจะต่างกันนะครับ ด้านหลังของยันใหญ่สังเกตง่ายๆเลยก็คือจะไม่มีขีดบริเวณนี้นะครับ จะไม่มีขีด จะไม่มีขีดเห็นไหมฮะ ขีดตรงนี้นะครับ อันนี้ยันเล็กนะครับ ยันเล็กจะมีขีด ถ้ายันใหญ่จะไม่มีขีด ส่วนการเว้านี่เหมือนกัน ขอบยันใหญ่ จะขยับเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ขอบยันใหญ่จะขยับเข้ามาอีกนิดนึง ส่วนตัว อิสวาสุนะครับ จะใหญ่กว่านี้นะครับ จะใหญ่กว่านี้ แต่จุดสำคัญเลยก็คือบริเวณนี้นะครับ แต่ก็สร้างปี สองพันห้าร้อยแปด เหมือนกันนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยแปด เหมือนกัน ต่างจากเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งหลวงปู่ทิมก็ปลุกเสกนะครับ หูจะกลมกว่านี้ใหญ่กว่านี้นะครับ เป็นจุดแยก เป็นจุดแยก ส่วนบล็อกหน้าก็เหมือนกันนะครับ บล็อกหน้าของเหรียญปี สองพันห้าร้อยแปด เพื่อนๆจะสังเกตสังเกตนะครับว่าจะมีเส้นน้ำตก วิ่งเฉียงๆนะครับ จะมีเส้นน้ำตกวิ่งเฉียงๆ ส่วนปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เส้นพวกนี้จะไม่ค่อยติดนะครับ เส้นพวกนี้จะไม่ค่อยติดนะครับ สังเกตง่ายๆ สังเกตง่ายๆ ขอบนะครับ จะเป็นลักษณะเดียวกับ เหรียญน้ำเต้าของหลวงปู่ทิมเลยนะครับ จะหนา จะหนาแล้วก็ ตัดลักษณะแบบว่าตัดแล้วฉีกนะครับ จะเป็นสายๆตัวตัดหยาบ ตัวตัดค่อนข้างหยาบนะครับ หนาเหรียญจะหนานะครับ เหมือนเหรียญน้ำเต้าหลังเรียบของหลวงปู่ทิมเลยใช่ไหมฮะ ตัวตัดจะหยาบ ตัวตัดจะหยาบ เล่นไม่ยากนะครับ ดูง่ายนะครับ ดูไม่ยากนะครับ เหรียญเรียบตึงนะครับ แน่นนะครับ เหรียญเรียบตึงแน่นนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวตัดนี่สำคัญครับ ตัวตัดสำคัญ ของปลอมยังทำไม่ได้นะครับ ตัวตัดของเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างจะหยาบ เหรียญตึงเรียบแน่น กระแส เห็นไหมฮะ เส้นที่พื้นเหรียญของ หลวงพ่อเพ่งนะครับ จะมีกระแสวิ่งนะครับ เหรียญรุ่นนี้เล่นหากันแค่หลักพันเองนะครับ ส่วนเหรียญปู่ทิมนะครับ ที่สร้างพร้อมกัน เหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทิมปี สองพันห้าร้อยแปด เล่นกันหลายหมื่นนะครับ ถ้าพุทธคุณก็พอๆกันนะครับ เพราะผ่านการปลุกเสกจากหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ แล้วก็ปลุกเสกพร้อมกันด้วยนะครับ ปลุกเสกพร้อมกันด้วย แต่มาแจก เหรียญพ่อเพ่งมาแจกที่วัดละหารใหญ่ พิธีปลุกเสกพิธีเดียวกับเหรียญน้ำเต้าเล็กหลังเรียบปี ศูนย์แปด ของหลวงปู่ทิม หลายท่านไม่รู้นะครับ หลายท่านไม่รู้ เป็นเหรียญที่น่าใช้มากๆนะครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้มากๆ แต่คนไม่ค่อยทราบประวัตินะครับ คนไม่ค่อยไม่ค่อยทราบประวัติกันนะครับ วันนี้เลยมาแนะนำให้รู้จักนะครับ เหรียญดีนะครับ เหรียญดีในสายหลวงปู่ทิมนะครับ ในสายหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมท่านบอกว่าหลวงพ่อเพ่งเนี่ย ท่านเก่งกว่าท่านด้วยซ้ำไปนะครับ ท่านเก่งกว่าหลวงปู่ทิมนะครับ แต่ด้วยที่หลวงพ่อเพ่งเนี่ยท่านไม่ได้สร้างพระเลยนะครับ ไม่ได้สร้างมาเลย โอเคครับ วันนี้มาแนะนำให้รู้จักเหรียญพ่อเพ่งปี สองพันห้าร้อยแปด เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ แต่ไม่ทันท่านปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ พร้อมกับเหรียญน้ำเต้าหลังเรียบปี ศูนย์แปด ของหลวงปู่ทิมนะครับ พร้อมกับเหรียญน้ำเต้าเล็กหลังเรียบของหลวงปู่ทิมที่สร้างมาปี สองพันห้าร้อยแปด โอเคครับ วันนี้มาแนะนำเหรียญดีของระยองที่หลายๆท่านยังไม่รู้จักนะครับ เหรียญหลวงพ่อเพ่ง วัดละหารใหญ่ จังหวัดระยองครับ สวัสดีครับ